สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเย็บขึ้นตัวอย่างแขนเสื้อกลีบมะเฟืองนะคะ แม่หมองว่ามันน่าจะเป็นกาบลางมากกว่า
นี้เราก็มาประกอบกันแบบนี้เนาะ มาประกอบกัน ตามแพทนี่ เนี่ยก็จะได้ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็เย็บลง ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างแล้วก็เย็บลง เย็บลง ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเย็บให้ดู
เย็บหักมุมนะคะ แบบนี้ตามนี้เลย เพราะว่ามันจะมี มาร์กสำหรับให้เย็บอยู่นะ ก็เย็บโค้งไปตามนี้เลย ทุกอันเย็บเหมือนกันนะคะ เย็บเข้าโค้งมาก็ค่อยเย็บ มือใหม่อาจจะยากหน่อยนึง อันนี้เรียกว่าง่ายแล้วนะ ก็คือเย็บเข้าโค้งเฉยๆ เย็บย้ำ ตัดเข้ามุมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเจียนให้เหลือเล็กๆนะคะ ประมาณ 3 มิลลิเมตร กลับออกมานะคะ กลับเสร็จแล้วเราก็ ไล่ จับปิ้นออกมาให้หมดนะคะ เราจะรีดก่อนก็ได้ แต่แม่หมองอะไม่รีดนะแม่หมองขี้เกียจเลย เราจับมันปิ้นๆออกมาแล้วเราก็เย็บกดคิ้วนะ เย็บไปปลิ้นไปแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่ชำนาญก็ เนาก่อนก็ได้ค่ะ รีดให้เรียบร้อยแล้วก็เนางานจะออกมาสวยนะ แต่อันนี้แม่หมองขึ้นตัวอย่างให้ดูอ่ะ ก็แม่หมองรีบก็ไม่ได้ทำละเอียดขนาดนั้นนะ อันนี้ก็ทำอย่างนี้ไปเลย ถ้าเราทำงานเราอ่ะ เราก็ทำเนียบๆสวยๆ แล้วก็ เนาให้เรียบร้อย หรือรีดให้มันปลิ้นออกมาให้เรียบร้อยนะ คราวนี้เราพลิกมาด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีเกล็ดแบบนี้นะ จะมีเกล็ดอยู่ด้านในนะ เดี๋ยวขึ้นรูปเกล็ดให้ดูในแพทเทิร์นนะแป๊บนึง เกล็ดแบบนี้นะคะ อยู่ด้านในอ่ะ เราจะกลิ้งไว้ด้านใน เราก็จัดการเย็บมันซะ ขนาดของเกล็ดแม่หมองก็กำหนดประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก ให้มันเป็นเกล็ดแบบนี้ เย็บเฉยๆก็ได้ เย็บกดคิ้วเฉยๆก็ได้ แต่ว่า ลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะอารมณ์ ของกลีบมันอ่ะ มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ลดเพิ่มขนาดได้ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ เล็กกว่านี้ก็ได้ หรือขีด หรือเย็บกดเป็นคิ้วเฉยๆ ก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะ เอาไปปรับใช้ เอาก็แล้วกันนะคะ แพทเทิร์นพวกนี้มัน ปรับได้ มันสนุกสนานในการทำนะ อันนี้แม่มองว่า กลัดเสร็จแล้วก็เย็บแบบนี้นะคะ ทุกจีบเลย ทุกเกล็ดเลย มาเสร็จแล้วดูด้านในก็จะประมาณนี้นะ นี่เลย นี่นี่นี่ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ไปรีดเก็บงานซะนะ เอาไปหาวิธีรีดเอานะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นขึ้นตัวอย่าง ก็จะประมาณนี้ แพทเทิร์นจริงก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้มันดูลงตัวกว่านี้หน่อยนึงนะจ๊ะ ไม่เอาต้นแบบให้ดูแหละ มันไม่เหมือนเขาไง ขอบคุณแฟนเพจสำหรับการอุดหนุนสนับสนุนแม่หม่องนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะจ๊ะ แม่หม่องอยากได้เงิน Facebook แล้วนะเนี่ย ตั้งแต่ทำมานี่ยังไม่ได้ตังค์เลยนะ ได้ตังค์แฟนเพจไปเยอะแล้ว ไปแล้วไปแล้วไม่บ่นดีกว่า สวัสดีนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ